สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงขี้เหล็กนะคะ วันนี้เราจะแกงขี้เหล็กแบบไม่ใส่กะทิกันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีขี้เหล็กนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราต้มสองน้ำนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะตำหยาบนะคะ ใบย่านาง ข้าวเบือ ใบแมงลัก ผงปรุงรส กระชายตำ ปลาทูเค็มสับ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นใบย่านางก่อนนะคะ ใส่กับข้าวเบือนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะคะ จากนั้นก็เอาไปปั่นค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบย่านางกับข้าวเบือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่หม้อตั้งไฟเลยนะคะ ค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยกระชายนะคะ แล้วก็ปลาทูเค็มสับค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ คนให้พริกแกงละลายนะคะ ค่ะ พอพริกแกงละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ค่ะ พอหมูสามชั้นสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ถ้าน้ำน้อยก็เติมน้ำลงไปอีกสักหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แกงขี้เหล็กของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ แกงขี้เหล็กของเรานะคะ ค่ะสำหรับเมนูแกงขี้เหล็กของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ